ครับ สวัสดีครับ มารีวิวชุดไฟนอนนานะครับ รุ่น สามร้อย วัตต์นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ สามร้อย วัตต์ก็คือแปลงเป็นไฟบ้านนะครับ สามร้อย วัตต์ในตัวนะครับ ตัวนี้ประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะครับ สีเหลืองนะครับ มีแบตเตอรี่ ก้อนใหญ่นะครับ ยี่สิบ แอมป์เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ในตัวนะครับ แล้วก็แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้จะได้เป็น ห้าสิบ วัตต์ครับ ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ แผงโซล่าเซลล์ ห้าสิบ วัตต์ ตัวเครื่องแบตเตอรี่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ข้างในแปลงเป็นไฟบ้าน สามร้อย วัตต์นะครับ ที่ช่องนี้นะครับ มีช่องสวิตช์นะครับ ตัวนี้เปิดไฟบ้านนะครับ แล้วก็ไฟสถานะ ครับ รุ่นนี้จะมีพัดลมในตัวนะครับ ระบายความร้อนด้วย ส่วนสวิตช์ด้านบนเป็นสวิตช์ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เปิดสองอย่างพร้อมกันได้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ ในชุดก็จะมีหลอดไฟสองดวงนะครับ แอล อี ดี สองดวงนะครับ พร้อมสายแล้วก็มีสวิตช์แยกอิสระนะครับ นี่มาสาธิตให้ดูนะครับผม ดูที่หลอดไฟนะครับ เดี๋ยวผมทำการปิดสวิตช์ไฟบ้านแล้วก็สวิตช์ไฟแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าไปที่ช่องหลอดไฟนะครับ สี่ช่องตรงนี้นะครับ ช่อง สิบสอง โวลต์ครับ ต่อไปทั้งสองหลอดนะครับ แล้วก็เปิด สิบสอง โวลต์ด้านบนครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ สวิตช์ ปิดเปิดนะครับ หลอดไฟ อันนี้อีกดวงนะครับ ใช้งานสองหลอดนะครับ พร้อมกันนะครับ แบตตัวนี้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ใช้งานได้นานมากนะครับ ส่วนช่องไฟบ้านนะครับ เปิดด้านล่างนะครับ ก็จะจ่ายไฟบ้านออกมานะครับ นี่เสียงพัดลมทำงานนะครับ ตัวนี้หนักมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเครื่อง ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ จะมีจุดเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ สามารถเพิ่มแบตเตอรี่ภายนอกได้อีกนะครับ มีฟิวส์นะครับ ตัวนี้ฟิวส์ป้องกันระบบ นี่นะครับ มีฝาครอบ มีฟิวส์ป้องกันนะครับ ปลอดภัยนะครับ เพิ่มแบตได้นะครับ ตัวนี้มีหูจับด้านบนครับ นี่ครับ น้ำหนักใช้ได้เลยครับผม แผงโซลาร์เซลล์ ห้าสิบ วัตต์ครับ มีสาย โซลาร์เซลล์ให้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าเพิ่งเข้ามานะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนราคาเดี๋ยวแจ้งไว้ใต้โพสต์นะครับ ลูกค้า ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ